3 2
พบกับอุ๊บวิริยะ
พบกับเรอิสริยะในรายการโทรแหลกแจกดะค่ะ
By Only One
มีสาระมากมาย
ทุกสายมีรางวัล
ทุกวันเสาร์
เวลา 16.30 ถึง 17.15 น
ทาง
ทางท
ททบ
ทบ 5 กฎหมายเลข
5 กฎหมายเลข1
1 โทรมานะคะ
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 นะคะ นะคะ
ครับ
เนี่ยโอเคแล้วแต่ตอนสุดท้ายเนี่ย
สุดท้าย
มันเป็นอย่างนี้พี่อุ๊บเดี๋ยวผมจะบอกเอาใหม่เลย
พร้อม 5 4 3 2
พบอุ๊บวิริยะ
พบเรอิสริยะ โทรแหลก
ในรายการ
เอาใหม่
เราแรงไม่ได้เลยกันเอาไป เดี๋ยวนะ
อ่ะพร้อมนะต้องซ้อมนะ
5 4 3 2
พบกับอุ๊บวิริยะ
พบเรอิสริยะในรายการโทรแหลกแจกดะ
By Only One
มีสาระมากมาย
มีรางวัลทุกสาย
ทุกสายมีรางวัล
เอาใหม่
มีสาระมากมาย
เอาใหม่ทุกสายมีรางวัลโอเคเอามาโทษทีโทษที
ขยับมาทางนี้นิดนึงขยับอีกหน่อยครับ
ดีมากนะจังหวะทุกอย่างดีหมดแล้วนะ
ทุกสาย
อีกหน่อยขออีกหน่อยครับโอเค
เมื่อกี้โอเคแล้วนะจังหวะ
จะเอาจริงหรือจะซ้อม
ขอเริ่มให้พี่อีกทีหนึ่งเริ่มใหม่เลย
อัดไปถ้าเกิดได้ก็
อัดไปเรื่อย
อะไรนะ
เอาจริงนะครับ
เอาจริง
เอาจริงนะ
ๆถูกเล่นสบายๆทุกสายมีรางวัล
ทุกคนเงียบนะทุกคนเงียบนะ
5
สี่
4 3 2
พบกับอุ๊บวิริยะ
พบกับเรอิสริยะในรายการโทรแหลกแจกดะ
By Only One
มีสาระมากมาย
ทุกสายมีรางวัล
ทุกวันเสาร์
เวลา 16
16
จะหดไปไหน
จะเริ่มหดแล้ว
พี่อุ๊บ
เออ
จะเริ่มหดแล้ว
พี่อุ๊บอย่ามองนานเพราะตามันหลุด
อ๋อจำได้แล้วจริงๆมันจำได้นะเสือก
มองแค่แบบ
ไม่
มองทำไมก็ไม่รู้
มันตามันหลุด
งั้นผมมาออกแล้วกันพี่ไม่มอง
จำได้แล้วนะครับ
พี่มองกล้องเลย พอไหม สบายสบาย
17.15เนาะ
17.15
speed ครับ
5 4 3 2
พบกับอุ๊บวิริยะ
พบกับเรอิสริยะในรายการโทรแหลกแจกดะ
By only one
ตายโอ้ฉันมัน
งั้นผมถือให้ก็ได้
โอ้ขอโทษขอโทษโอ้ฉัน
ระวัง
เอาใหม่
แค่นี้ลืมได้ไงเอาใหม่โทษทีโทษทีโทษที
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผิด
เอามา
speed ครับ
5 4 3 2
พบกับอุ๊บวิริยะ
พบกับเรอิสริยะในรายการโทรแหลกแจกดะ
By Only One
มีสาระมากมาย
ทุกสายมีรางวัล
ทุกวันเสาร์
เวลา 16.30 ถึง 17.15 น.
ใน
ทาง
ท
ท
ทบ
ทบ5 กดช่อง
กด หมายเลข 1
1 เอาทีเดียว
ทับได้หลอกกันครับ
ไม่
ไม่
เมื่อกี้ไดล็อก
ทางหรือว่า
ดีแล้วทางเนี่ยทางใช่ไหม
ใน ทาง
ทาง
ทางททบ5กดหมายเลข 1
หมายหนึ่ง
น้องเลครับช่วงไอรายการโทรแหลกจากด่ามันไอ้นั่นเป็นนิดนึง
มันห่าง
มัน
เว้นช่วง
ไม่ใช่เล็กทั่ว
ค่อย
คือ
โทรแหลกแจกดะ
น้องเลเล่นสายเล่นเสียงกันดีแล้วแต่พี่อยากให้มันดังกว่านี้
อ๋อ
ทางนะทางทท
ทาง
ทบ5
กดหมายเลข1ถูกต้อง น้องไปเรื่อยๆเรามีเวลาถึง2 ทุ่ม
แหลกแจกนะ
ครับระวังสายตานะครับมองที่เลนส์ตลอดนะครับ
มีแจกเยอะ
5 4 3 2
พบกับอุ๊บวิริยะ
พบกับเรอิสริยะในรายการโทรแหลกแจกดะ
by Only One
มีสาระมากมาย
ทุกสายมีรางวัล
ทุกวันเสาร์
เวลา 16.30 ถึง 17.15 น ทางททบ5กฎหมายเลข1
ครับ
ดีแล้วนะแต่ผมอยากให้ได้อยากให้ดีกว่านี้หน่อย
ช่วงท้ายหรือว่ายังไม่พอ
ดีแล้วดีแล้วทุกอย่าง
แต่